สึกอะไรก็บอกมาเลยเนอะ
โอเค
นะตอนนี้ต้องตีพร้อมไหมยังครับ
รู้สึกแคบ
ถ้าพร้อมแล้วผมอยากดูหมอร้องไห้สดๆหมอร้องไห้คนเป็นเชิญครับ และกำลัง ชอนชัยกับหนอน เดี๋ยวภารกิจผมจะขอดับไฟฉายทุกดวงแต่จุดแค่เทียน ขาวๆเนี่ยคือหนอนนะผมไม่รู้คืออะไร แต่หนอนเยอะชิบเป่งเลยเว้ย เต็มร่างกายเต็มตัว ที่เท้าเนี่ยเหลือแต่กระดูกแล้วนะฮะ เป็นกระดูกไปแล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้ยูไรไอ้เฮ้ย เอาเฮ้ยไอ้เหี้ย เอามันตกมาให้กูเนี่ยโอ้โห เฮ้ย ไอ้เหี้ยเรื่อง